ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดวิวหน้าโพสต์ TikTok ของเรานะครับใครที่มียอดวิวน้อยๆนะครับโพสต์ไปแล้วไม่มียอดวิวเลยก็สามารถดูคลิปนี้ได้เลยเนาะขั้นตอนแรกนะครับให้มาที่หน้าเว็บไซต์ เค เอ็ม Social นะครับเดี๋ยวลิงก์ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับผมหรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code หน้าคลิปนี้ได้เลยเข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับใครที่เคยเข้ามาใช้บริการแล้วก็สามารถมาลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะส่วนคนที่เข้ามาใช้บริการครั้งแรกหรือเพิ่งเห็นเว็บไซต์นี้เป็นครั้งแรกนะครับก็สามารถสมัครใช้งานตามผมได้เลย อ่ะเข้ามาหน้าต่างการสมัครใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็จะให้เรามีข้อมูลให้เรากรอกตามนี้ได้เลยนะครับก็จะมีทั้งชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านของทุกคนนะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กฉันไม่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็สมัครใช้งานด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะส่วนคนที่ไม่อยากกรอกข้อมูลที่กล่าวมาให้มันยุ่งยากนะครับก็สามารถล็อกอินผ่าน Google ด้านล่างตรงนี้ได้เลยส่วนผมก็เคยสมัครใช้งานไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตลงชื่อเข้าใช้เลยก็แล้วกันเนาะ อ่ะเข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ทางเว็บไซต์ก็จะมีแพลตฟอร์มมากมายได้เลือกใช้ตรงนี้ได้เลยนะครับหลักๆนะครับก็จะมีทั้ง Facebook Instagram YouTube TikTok นะครับเดี๋ยวนี้เราจะมาใช้ในด้านของ TikTok ก็แล้วกันเนาะแล้วก็หมวดหมู่ตรงนี้นะครับให้เรากดเข้าไปตรงนี้ได้เลยแล้วก็หาหมวดหมู่ที่เราต้องการได้เลยนะครับผมก็จะเลือกเป็นอ่าเพิ่มยอดวิวราคาถูกตรงนี้ก็แล้วกันตัวบริการตรงนี้นะครับให้เรามาหาบริการของเว็บไซต์ได้เลยทางเว็บไซต์ก็จะมีหลากหลายบริการให้เลือกมากมายเลยเนาะผมก็จะเลือกเป็นบริการตัวแรกก็แล้วกันนะครับอ่ะแล้วก็ลิงก์ตรงนี้นะครับให้เราอ่ะเดี๋ยวสองก็แล้วกันเนาะแล้วก็ลิงก์ตรงนี้นะครับให้เราไปที่หน้าโพสต์ของเราได้เลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะเอาเป็นอ่าโพสต์นี้ก็แล้วกันแล้วก็คัดลอกลิงก์ตรงนี้มาวางใส่ได้เลยประมาณนี้นะครับ จำนวนนี้นะครับก็สามารถดูความสามารถสูงด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะแต่ผมก็จะขอใส่ไปสัก หนึ่งพัน ก็แล้วกันนะครับ เว็บไซต์ก็จะคำนวณค่าใช้จ่ายเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หนึ่งพัน วิวก็ตกอยู่แค่ไม่ถึงบาทนะครับก็เป็นอะไรที่คุ้มค่าสุดไปเลยเนาะก่อนที่เราจะกดสั่งซื้อทุกครั้งก็อย่าลืมนะครับขึ้นมาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนด้านบนตรงนี้ได้เลยนะครับเพื่อไม่ให้มีอะไรผิดพลาดเนาะอ่ะผมก็จะกดสั่งซื้อเลยก็แล้วกันนะครับ ได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วนะครับผมเวลาเรากดสั่งซื้อออเดอร์เสร็จก็จะขึ้นเป็นสีเขียวประมาณนี้เลยต่อมานะครับให้เราคลิกที่หน้าดูสถานะการทำงานของออเดอร์ของคุณได้เลยนะครับ เราก็จะเด้งมาหน้าโปรดการซื้อคุณแล้วนะครับผมก็สามารถดูออเดอร์ใหม่ของคุณได้เลยเนาะตรงนี้ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเราแล้วก็มีลิงก์ที่แนบไปด้วยนะครับผมก็สามารถมาตรวจสอบกันได้เลยก็ระหว่างระบบเราดำเนินการอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะสอนวิธีการเติมเงินให้ทุกคนกดไปที่เมนูเติมเงินด้านซ้ายมือตรงนี้ได้เลยเนาะ อ่ะเข้ามาหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ทางเว็บไซต์ก็จะมีอยู่สามช่องทางการชำระเลยนะครับหลักๆก็จะมีทางพร้อมเพย์ TrueMoney Wallet แล้วก็คริปโตเคอเรนซีนะครับเข้ามาใช้งานทุกครั้งก็อย่าลืมนะครับเข้ามาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มียอดใช้งานสะสมห้าร้อยบาทขึ้นไปก็จะสามารถปลดล็อกดูซีรีส์หนังจีนตรงนี้ได้แบบฟรีเลยนะครับก็สามารถเข้ามารับชมกันได้เลยนะครับทางไซต์ก็จะมีมากกว่าสามร้อยกว่าเรื่องเลยเนาะมีทั้งภาคไทยซับไทยนะครับ ต่อมาให้เราไปที่บริการทั้งหมดตรงนี้ได้เลยบริการทั้งหมดตรงนี้นะครับคืออะไรตามชื่อเลยนะครับเว็บไซต์ก็จะรวบรวมบริการต่างๆไว้ในหน้านี้หน้าเดียวแล้วนะครับผมก็สามารถมาหาดูกันได้เลยเนาะบริการต่างๆของเว็บไซต์นะครับก็จะมีคำอธิบายให้เรากดเข้ามาอ่านกันด้วยนะครับผมก็อย่าลืมนะครับกดเข้ามาอ่านกดกดสั่งซื้อได้เลยเนาะอ่ะคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับถ้าเกิดว่ามีเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ติดปัญหาต่างๆอยากจะติดต่อแอดมินนะครับก็ให้เราไปที่เมนูติดต่อแอดมินด้านซ้ายมือตรงนี้ได้เลย เข้ามาหน้าต่างการติดต่อแอดมินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ทางเว็บไซต์ก็จะมีช่องทางไลน์ให้เราติดต่อแล้วนะครับก็อย่าลืม add ไลน์ตรงนี้ไปคุยกับแอดมินได้เลยแอดมินก็พร้อมตอบกลับหรือ support ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับหรือไม่ก็ไปดูตัวเฉยๆเลยตรงนี้ได้เลยนะครับก็จะมีหมวดหมู่แจ้งปัญหาและให้เราใส่เลขออเดอร์ของคุณใครที่มีความเพิ่มเติมก็สามารถใส่ในกรอบสี่เหลี่ยมข้อความตรงนี้ได้เลยนะครับแต่คนที่มีรูปภาพหรือทางต่างๆนะครับก็สามารถได้แท็กไฟล์ตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็ส่งต่อล่างตรงนี้ได้เลยเนาะอ่ะคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้เลย เพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราลองไปดูอ่ายอดวิวของเราดีกว่านะครับว่าตอนนี้ขึ้นมาครบตามจำนวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วหรือยังอ่ะแต่ผมก็ขอปิดไปก่อนเลยก็แล้วกันเนาะตอนนี้ยอดวิวของเราก็มีอยู่แค่ห้าร้อยอ่าห้าร้อยคนเองนะครับเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาต reset ไปครั้งหนึ่งเลยก็แล้วกันเนาะ อ่ะหลังจากที่ reset ไปแล้วนะครับตอนนี้เว็บไซต์ก็ทำรายการรวดเร็วมากเลยนะครับตอนนี้ยอดวิวของเราขึ้นมาครบตามจำนวนที่เลือกไว้ในเว็บไซต์แล้วนะครับจากเดิมก็มีอยู่แค่ห้าร้อยกว่าคนเองนะครับตอนนี้ก็ขึ้นมา พันเก้าร้อย แล้วเนาะทางเว็บไซต์ก็ทำการแถมยอดให้เยอะมากเลยนะครับก็ไปได้ที่คุ้มสุดๆไปเลยอ่ะคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับส่วนคนที่สนใจนะครับอยากจะแนะนำเพื่อนๆให้มาใช้เว็บไซต์ดีๆนะครับก็สามารถกลับไปที่หน้าเว็บไซต์ของเราได้เลยหลังจากนั้นเราไปที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้ได้เลยนะครับเข้ามาหน้าต่างแนะนำเพื่อนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ให้เรามาคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับส่งลิงก์ตรงนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณหรือคนที่รู้จักได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆของคุณนะครับเติมขั้นต่ำตรงนี้หนึ่งร้อยบาทขึ้นไปคุณก็จะได้อัตราคอมมิชชั่นหนึ่งเปอร์เซ็นต์เลยเนาะแต่ลิงก์ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับผมหรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code หน้าคลิปนี้ได้เลยถ้าคลิปนี้ผมพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผมเดี๋ยวคลิปก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีครับ